มาเนี่ยผมกลับมาถ่ายโดยเฉพาะเลยนะ
น้ำยานมจีน
ป่าน้ำยากะทิ
ต้นยกต้นยกขึ้นเลย เออ นั่นแหละ
หัวใจสมมติสมมติสมมติภาคกลางปกตินะครับใช่
เขาเรียกลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
สวัสดีค่ะ ลูกดกพาเที่ยวพากินค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาด ตลาดอะไรนะคะ
เอา วันนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล อำเภอทุ่งใหญ่ท่าตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช อ่าวันนี้นะเนี่ย อี พี เนี้ยผมอยากมาถ่ายมากเลยเพราะผมนานๆผมจะมาบ้านทีมาบ้านแฟนที ผมชอบตลาดที่นี่มากเพราะว่ามันดูแบบว่า มีของกินเยอะอ่ะอาจจะมีของกินแปลกๆด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกัน แตงโมเนี่ย
ข้าวกล่องละยี่สิบบาทครับกล่องละยี่สิบบาท
ร้านนี้เป็นร้านประจำกลับใต้มาทุกทีก็ต้องมาร้านนี้ แต่ดูสภาพวันนี้มาสายหมด แกงอะไรมั่งนี่
แกงเกยปลา
แกงเกยปลา น้ำยานมจีน
ป่าน้ำยากะทิแล้วก็แกงเขียวหวานค่ะ
มาไม่เคยทันเลยครับ หมดทุกทีเลย
วันนี้ก็จะหมดอีกแล้วลูก
นะ
มาทั้งทีก็ต้องกิน
เอาอะไรไปฝากแม่ไหม
นี่เอานี้ดีกว่า
ตักให้มา
ไอ้นี่แกง ดุกหมู
นี่ถุงเท่าไหร่ครับป้า มาทีไรไม่เคยทานทุกที
หอมนะ หอม
ตักข้าวเลยไหมลูกกินกันตรงนี้เลย
ได้ เอาดิ
เอาขวดซับปลาดุกกันตุ้งหนึ่ง มันคือเนื้อเนื้อปลาดุกอะเนื้อปลาดุกแล้วก็เอาไปแกะ ปลาไปสับ แล้วก็มาแกง ไก่ตะไคร้เป็นไก่บ้าน ต้มกับตะไคร้ขมิ้น
น้ำนะ
สดน้ำร้อน
ทำไมเขาเขากินเผ็ดๆแต่เช้าเหรอ
อ๋อคนที่นี่เขาแซ่บ เวลาสั่งขนมจีนที่เนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกผักผงผักแก้มอะไรพวกเนี้ย อันนี้ผักอะไรให้ทาย
ผักหวานเหรอ
ไม่ใช่ผักหวาน ยอดมะม่วงหิมพานต์ ใช่เคี้ยวได้เลยนะอ้าวย่างต้องไปล้างเลิ้งก่อน ไปหิวหิวไปไป
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาสบายย่างค่ะ
ปลาสบะย่าง
ย่าง
ส่วนมากเขาเอาไปแกงไตปลา
ลงยูทูบครับ ขายยังขายแล้วใช่ไหม อ่าเพื่อน คือ จะบอกว่าในตลาดทุ่งใหญ่นี่นะ ร้านเนี้ย เกิดมาทีไร ต้องมากินทุกที เพราะมันมีนี่ ก๋วยจั๊บ โอ้เขาบอกว่า ผม ก๋วยกินผมก็กินก๋วยจั๊บมาเยอะนะแต่ที่เนี่ยแบบโอ้โหรสชาติแบบเข้มข้นมากเลย คือจะบอกว่า รสชาติเขาอ่ะ เขาบอกเขาขายมาห้าสิบปีแล้วนะที่เนี่ย โหหอม หอมมากเลยอ่ะ เนี่ยอื้อหือมัน กลมกล่อมมันพอดีอ่ะ คือถ้าเกิดใครชอบเผ็ดใส่พริก ใส่พริกใส่น้ำปลานิดเดียวพริกน้ำส้มนะ แค่นี้พอแล้วเพื่อน นี่ เขาใส่เครื่องในนะเขามีเครื่องในนะ เดี๋ยวเครื่องในเขาดีมากเลยนะเขาไม่เหม็นเลยอ่ะเครื่องในอ่ะ มีเลือดนี่ นี่ เครื่องในเนี่ย แหม อืม โหเครื่องใน เปื่อย ไม่มีกลิ่นเลย กลิ่นสาบไม่มีนะพวกไส้หมูไส้อะไรเงี้ย แล้วรสชาติเขาเข้มข้นอ่ะ คือมาต้องต้องมากินอ่ะ นี่เสียวๆนะปีใหม่วันนี้วันที่สามเอ็ดนะ เสียวเขาไม่ขายแต่โชคดีวันนี้เขาขายก็เลยได้มากิน คือกลับบ้าน กลับบ้านมาทีไร ต้องมากินทุกครั้ง ห้ามพลาด อืม ใช่ไหมลูก
อร่อย
นะ พี่ครับชามเท่าไหร่นะครับ
สามห้าบาท
ชามสาม
ห้าบาทเอง
ชามสามห้าบาท กรุงเทพเท่าไหร่กรุงเทพต้องมีห้าสิบหรือสี่สิบเนี่ย เยอะๆขนาดเนี้ย ดีเลยอ่ะดีดี อร่อยอ่ะ ขนมอะไรนะ
นุ่มหน้ามัน
อ๋อ ทำมาจากมันเหรอ
ทำมาจากแป้งเข้าไปกวนแป้งไอ้ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็คือตัวน้ำ มะพร้าว น้ำกะทิ
น้ำกะทิ
น้ำกะทิที่เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันแตกมันแล้วตัวมันอ่ะเขาก็จะไปทำอาหารส่วนที่มันเป็นกากอ่ะที่มันจับตัวกันเป็นกากอ่ะก็คือจะเป็นตัวเนี้ยเคี่ยวไปเรื่อยๆใช้เวลานานมากอันนี้เป็นขนมโบราณ สมัยก่อนเขาใช้เป็นพวกเตาถ่านเลยแหละ
แล้วอันนี้ขนมอะไรครับเปียกปูน
เปียกปูนเตยหอม
เปียกปูนเตยหอมใช่ไหมคุณป้า
ใช่นี่เขาก็จะกินกับ มะพร้าวขูด
ขาวขูด ขนมอะไรนะป้า
เปียกปูนเตยหอมนี่กวนน้ำมัน
อ่า เปียกปูนเตยหอมกับ ขนมหน้ามัน
เตยหอมเตยมะพร้าว
นี่เป็นไง เอาเตยหอมก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กินกับมะพร้าว
อ่า นะ ใช้มือเลยนะ โอ้กลิ่นเตย ขึ้นมาเลยอ่ะ อืม อารมณ์เหมือนขนมเปียกปูน ดีครับดี ขนมเปียกปูนอ่ะแล้วใส่ใบเตยใช่ไหมป้า เตยหอมอืมอืมอืม
มะพร้าวขูด
อืม มะพร้าวขูดมะพร้าวขูดมะพร้าวขูด ผมไม่เคยกิน ดีครับดี อืมเตยกลิ่นเตยกับไอ้มะพร้าวอ่ะ อืม อร่อยว่ะ หวานหวานน้อยๆนะ อ่ะมาต่อต่อขนม คุณป้าคุณป้าบอก ขนมหน้ามันนะจะหวานนะ
หวานจัด แล้วบางคนเป็นเป็นนะเบาหวาน
เขาทำมาจากอะไรนะป้า
แก้เบาหวานกวนกวนกวน
กวนอะไรครับ
กวนแป้ง
กวนแป้ง
แป้งน้ำตาล
น้ำตาลอืม
ไฮไลท์มันอยู่ที่หน้ามัน
อืม ข้างหน้ามันนี่เหรอ
ใช่
ข้างหน้ามันอะไรครับป้า
ก็คือน้ำกะทิ
ข้างหน้ามันเนี่ย
หน้ากะทิ
หน้ากะทิอืม
กะทิเคี่ยวเป็นนาน เคี่ยว เคี่ยวเอง
อันนี้กลิ่นกลิ่นออกหวานหวานหวานนะ texture เดียวกัน กับขนมนี่เลย แต่นี่จะหวานกว่า อันนี้เขากลิ่นมีกลิ่นใบเตยอ่ะเตยหอมแต่นี้ไม่ใช่ ขนมแป้งเหมือนขนมแป้งมันหวานอ่ะโอ้แต่กินก็เพลินดีนะ โอ้แต่ไอ้ มะพร้าวอ่ะ มะพร้าวดีมากเลยอ่ะ มะพร้าวขูดอ่ะ อืม ดีนะ นิ่มอ่ะนิ่มๆอร่อยดี อืม ฮะ
หวานหวานอ่ะ
ฮะ
หวานหวานนิดนึงอร่อย
หวานหวานเหรอ
หวานมันมัน
มันมันดีไหม
อร่อย
ดีขนมกรุงเทพไหมดีกว่านะมันดูแบบว่า เป็นธรรมชาติดูนั่นดีอ่ะ บ้านบ้านดีอ่ะอืม อร่อยดีครับนี่มาตลาดทุ่งใหญ่มาเจอขอบคุณป้าชื่ออะไรคุณป้า คุณป้า ป้าเลี่ยน ป้าเลี่ยนขายประจำอยู่นี้ป่ะครับ ขายประจำอยู่ตรงนี้ คุณป้าขายนะกี่ปีนะครับ สี่สิบปีโอเคโอเคเลยอย่าลืมมาอุดหนุนคุณป้ากันนะอร่อยดี
จะเห็นว่าที่นี่ปลาย่างเขาเยอะใช่ปะ คนใต้อ่ะเขาชอบกินแกงไตปลาแกงไตปลาวัตถุดิบหลักก็จะเป็นปลา ปลาที่ย่างนี่แหละหอมๆนี่กุ้งฝอย
นี่กุ้งคลองแม่น้ำตาปีนะคะ
กุ้งกุ้งคลองแม่น้ำตาปีเขาจะเอาไปทำทอดมัน
อ๋อ
หรือไปแกงส้มแกงเหลืองอ่ะ
ป้าไปงมมาครับไปจับมาครับ
ไม่ใช่ค่ะซื้อมาแบบพวกเขาดัก
อ๋อ
นี่ไปทอดมัน
คือไปทอดมัน ค่ะ น่าจะอันเนี้ย เขาเรียกว่าไก่เทื่อนไก่ไก่ไก่ป่านั่นแหละไก่ที่อยู่ในป่า นี่เห็นปะ เท้าน้องจะเป็นสีดำตัวเล็กๆหน่อย ถ้าเป็นไก่ที่เรากินกันอะมันจะเป็นไขมันแต่เนี่ยเขาจะเป็นไก่แบบว่าไก่คลีนเห็นปะไม่มีไขมัน ไก่ธรรมชาติ กระดูกเขาจะแบบว่ากรอบๆอ่ะเนื้อเขาจะแน่นๆไม่ใช่เนื้อแบบหยุยๆ ปลากระพง นี่นี่ในต้นยกอะไรตีกันที่ ต้นยกต้นยกขึ้นเลยเออนั่นแหละ
ตัวใหญ่มาก
มาท่าน ไป
อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับ ตัวใหญ่อะครับ อ๋อ ตัวหนึ่งมันเป็นสิบกี่สิบโลครับ
มีตั้งแต่ อย่างนี้ก็ประมาณหกโลกว่าหกโลแปดโลสิบโลกว่าแล้วแต่ มันไม่เท่ากัน
นี่เฉพาะชิ้นเนี้ย กินได้ทั้งอาทิตย์เลยเนี่ยเนี่ย เทียบเนื้อ
สามร้อยห้าสิบ เนื้อคงแน่นน่าดูอ่ะ
เพราะเวลาเราขูดออกเสร็จแล้วมันผิวมันจะเหลืองเหลืองอย่างเงี้ย ธรรมชาติ
เกล็ดมันอาจจะขาวแต่พอขูดเกล็ดแล้วเนี่ยมันจะเห็นตัวเนื้อมันอะเนื้อมันจะเป็นสีเหลือง
เป็นปลาเลี้ยงมันจะออกขาว
ๆผม
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย เหรอ ละมุดบ้าน
ต้นใหญ่มากเลยกว่าจะได้มา
เหรอครับ อันนี้ผมผมเอา นี่ละมุดบ้าน ลูกแบบหน้าตาแปลกๆนะแต่ก็ เดี๋ยวลองชิมดู อืมก็กลิ่นกลิ่นก็เหมือนมะละมุดสมมติสมมติสมมติภาคกลางปกตินะครับใช่
มันก็เป็นกลิ่นละมุดภาคกลางนี่แหละ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นของบ้านๆมันไม่ใช่ของมาเล
อืม
ถ้าเป็นของมาเลลูกมันจะยาวแล้วก็ลูกเดียวไง
อืม
อันนี้เนื้อมันนิ่ม
หวานหอม
หอมอร่อย
โอ้ดีดีเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะ
แล้ว มันเป็นอยู่ตลอดทั้งปีเลยอ่ะ
เดี๋ยว ชิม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 หลายหลายชิ้นละ อืม โหหวาน
มันกรอบถ้าแก่
หวานไม่กรอบไม่กรอบ หวานฉ่ำ โหหวานจะหวานแหลมก็ไม่หวานแหลมนะแต่แบบหวานแบบหวานหวานชื่นใจอ่ะ เอออร่อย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  ขอบคุณครับ
อันนี้กำอะไรอะคะ
ยอดมะม่วงหิมพานต์
ยอดยอดมะม่วงหิมพานต์กำสิบบาทสิบบาท มา อันนี้ยอดอะไรได้อะคะ ผักกรูด ผักกรูดเนี่ยเขาจะไปเอาเด็ดเอาแต่ยอดมันเอาไปลวกกะทิ ลวกกะทิกินกับน้ำพริก อันนี้ยอดลำเพ็ง
นะ
กรุงเทพเรียกอะไรไม่รู้อะ
ยก
ใส่กุ้ง
แกงกะทิเหรอครับ แกงกะทิใส่กุ้ง
ก็คือก็คือแกงกะทิอ่ะเหมือนแบบว่าเอาไปลวกกะทิแล้วก็ใส่กุ้งกินกับน้ำพริกเหมือนเดิม นี่ดีกว่าแทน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 
ลูกอะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนพวกละกำใช่ปะแต่มันไม่ใช่ละกำนะมันเป็น เขาเรียกลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
นะ
พออีพี
ลูกพี
อาอ้วนพี
เอาไปทำอะไรครับป้า
ก็คือแกะเปลือกออก แล้วก็เนื้อเนี่ยเขาจะขูดแล้วก็ไปแกงกับเหมือนกับแทนพวกมะนาว
อ๋อเอาความเปรี้ยวมัน
เอาความเปรี้ยวแต่ว่ามันจะเปรี้ยวไม่เหมือนมะนาวนะ มันจะอร่อยกว่า เขาจะไปแกงส้มกับพวกปลากระพงอะไรอย่างเงี้ย อ่า อะไรนะคะ หวายขม
หวายขม
อ่าอันนี้เขาจะไปกินกับพวกน้ำพริก
เขามุงอะไร
ขนมจีนเจ๊อ้อยจ้า
อ๋อ
นี่ ขนมจีนเส้นสดๆแล้วก็
เห็นเขามุงกัน
น้ำยงน้ำยาไม่เด็ดจริงคนแถวไม่ยาวขนาดนี้ นี่แถวยาวแบบไม่ใช่ยาวธรรมดานะยาวเฟื้อยไปนู่นเลย
สี่ลูก
ขายตั้งแต่หกโมง เมื่อวาน หกโมงของเมื่อวานนะหกโมงเย็นของเมื่อวานอ๋อหกโมงเช้าของเมื่อวาน
ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
แล้วที่เก้าแล้ว
โห
ขายทั้งวันทั้งคืนอ่ะขายคิดดูขายยังขายขายไม่ทันอ่ะอันนั้นเขากำลังทำเส้นเส้นสด เห็นไหม แล้ว เขาไม่ได้ซื้อทีละโลนะ
ฮะ
ซื้อทีละตัน
หมอซื้อทีเป็นห้าโลอย่างนี้เลยครับ
ซื้อทีละห้าโลสิบโลอ่ะ ทั้งขายทั้งแถม ขออนุญาตหยิบเลยนะคะ อันนี้ น้ำยากะทิ
อ่าฮะ
น้ำยากะทิเขาชอบกินกับอันนี้ นี่ อันนี้คือจะเป็นพวกน้ำพริกหวาน
มันเป็น
มันจะเป็นแบบออกหวานๆหน่อย
อ๋อ
อ่าก็จะ ก็จะสำเร็จก็จะซื้อขนมจีนเสร็จปุ๊บก็จะมีน้ำพริก
อ่า
น้ำยา
อ่า
ยาวยาวถึงยาวมาก
เราเป็นหลัก
เขาจะมีเนื้อเคย โค ก็ดูกันตอนเร็ว เขาตำเบือ กินกับ
ข้าวค่ะ
ข้าวข้าวขาเมื่อไก่ไก่ลูกกิ้งนั่นแหละ อ๋อไข่ไข่ลูกกิ้ง
เป็นพักเป็นพักค่ะ
แต่ว่าลูกมันใหญ่ว่าแบบนั้นนะ ลูกโค เป็น ผักแก้มไว้กินกับพวกน้ำพริกหรือว่าขนมจีนน้ำยา
ใช่ใช่
นี่นางฟ้าเรา เจ้าแวม ลูกเนียง
สี่สิบบาทเลยจ้า
เนียงถ้าเต่าเลยนี้ อันนี้มันมากเลยใช่ไหม อันนี้จะหอมละมุนเข้าห้องน้ำทีนึงก็คือสามบ้านเจ็ดบ้านอ่ะ กลิ่นแรงมาก
เราซื้อร้านนี้เหรอมาก่อน
เอาอะไรบ้าง
อืม
ได้จ้ะ เนี่ยเครื่องไม่ไหม้เลยจ้ะ
อันนี้แกงคั่วกลิ้งนะคั่วกลิ้งธรรมดา
อันนี้คั่วกลิ้ง
โลเท่าไหร่ครับ
เครื่องกิโลละร้อยห้าสิบจ้า
อืม
อันนี้พิเศษ พิเศษคือเผ็ดพิเศษเป็นพิเศษ
ไอไอพิเศษนี่คือเข้มพริกไทยดำจ้ะพริกไทยดำจะเข้ม
อ๋อ อันนี้พิเศษ
ใช่จ้ะแกงพริกแกงอะไร แกงไตปลา
อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกแกงกะทงกะทิอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคั่วกลิ้งก็
ใช่จ้า
ของแท้ของแท้
ของแท้จ้ะ
แกงส้มถึงโล
แกงส้มครึ่งโลเลยนะคะ
ก็ซื้อไปฝาก เอาเครื่อง
เอาตัวไหนคะ
เอาครึ่งโลเอาโลหนึ่งเอาแต่แบ่งซองทุ่งอะทุ่งละ
สองถุงนะ
กะปิ มันแตกต่างกันไหม
รสชาติความเค็มจ้ะ
มันแตกต่างกันยังไง
ไอไอตัวเนี้ยจะเป็นกะปิแกงจ้ะแกงแกงแล้วก็อันนี้แกงได้น้ำพริกได้แล้วตัวนี้อ่ากะปิอ่ากะปิน้ำพริกจ้ะ
อ๋อเอาไว้ตำน้ำพริก
อันเนี้ยมันจะมีตำน้ำพริกรสชาติมันจะมีความหวาน
จ้า ตำน้ำพริกแต่หวานตัวนี้
จะหวานเพราะว่าเขาใช้ตัวกุ้งเคยอ่ะตัวใหญ่
อือฮึ
ใช่
มันก็จะมีความหวาน
มันจะเป็นกุ้งบดกุ้งหมักตัว
อุ้ยอีเหมียว
เครื่องแกงประภัสสร
ใช่จ้ะ
ขายอยู่ตลาด
อันนี้ก็ส่งด้วยนะ
ทุ่งใหญ่เลยนะ
ส่งด้วยจ้า
คือคราวที่แล้วอ่ะมาเมื่อประมาณสิงหาก็ซื้อซื้อเจ้าเนี้ยแหละ
เจ้านี้เขาเด็ดดวงถ้าใครอยากสั่งอยากซื้อก็ ติดต่อเบอร์โทร ตามนี้เลยเบอร์โทรนี่เป็นไลน์ด้วยป่ะจ๊ะ
จ้าเป็นไรแล้วจ้ะ
เป็นโทรเป็นไลน์สามารถออเดอร์มาที่นี่ได้เลย เขาส่งให้กินถึงที่เลยนะ แม่อยากกินแตงโม เอาลูกเล็กๆแล้วกัน
โอ้แต่ นี่ลูกเล็กแล้วเหรอ
เอาลูกนี้แล้วกันเล็กๆเนาะ ดูนะลูกเล็กๆในเมื่อแม่สามีอยากกิน ก็ก็ต้องหาให้อ่ะเนาะ
เอาลองไปชั่งดิ
ห้าโลลูกเล็กๆเดี๋ยวรู้กัน
โอ้ย
ร้อยสี่สิบ
โอเคนะโอเคอยู่
ราคาดีมาก
ผมไม่รู้จะตกใจ แตงโมหรือข้อมือป้าดีอ่ะ
ลั่นลั่นลั่น
แตงโมก็ใหญ่ ข้อมือป้าก็ใหญ่ใหญ่กว่า
นี่เป็นไงล่ะ
สวยครับ ลูกสารพี
เนื้อมันนิดเดียวนะแต่อิทธิฤทธิ์มันเยอะมาก เขาบอกว่าเนื้ออร่อยนี่น้องกินดูสิ
เหมือนมะไฟอ่ะ โอ้โห เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวแบบนั้นนะเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวอ่ะ อืม
วิ่งเลยไหม
เอาไปแกงเถอะไปแกงไปทำ โอ้โหแบบ ขนลุกเลยอ่ะ ฮะ อือหือ
นี่กินคะใช่เพื่อคะ
กินละสิบบาทค่ะลูกค้า
อุ้ยชิ้นละสิบบาทอันนี้หากินยากไหม เล็บครุฑภาคกลางเรียกว่าอะไรกับหมายรู้ไม่รู้จักเหมือนกัน
นี่เล็บครุฑ
นี่
อ่าทางใต้ทางทางนี้ก็ได้
นี่เห็นไหม มันก็จะมีกุ้งแบบ กุ้งตัวเล็กๆแล้วก็
ค่ะ
จะมีแป้งแล้วก็ใส่ลงไปที่แกง
อืม
ทอด
เป็นไงเพื่อนตลาดทุ่งใหญ่ของกินเพียบแม่คงแม่ค้าน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีน่ารักเป็นกันเอง นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของตลาดทุ่งใหญ่นะยังมีของกินอีกเพียบ เยอะแยะไปหมดถ้าเพื่อนมีโอกาสผ่านมาแถวนี้นะขอแนะนำเลยแล้วมาเช้าๆนะเพื่อนจะได้กินของอร่อยๆอย่ามาสายนะตลาดวายนะเดี๋ยวอดกินของอร่อยผมขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดทุ่งใหญ่นะครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้นะใครที่อยู่ติดตามชมถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ